และนี่คือเยลลี่
และมัชเมลโล่ทั้งหมดที่มีค่ะ
ทั้งหมดที่มีครับเราอยากทำบ้างได้ไหม
ได้
ไม่รู้ว่าดีอยากย่างก็เลยเอากินอะไรเล็กๆมาฝากจ้ะ
โอ้
ว้าวสวยมากเลยเนี่ยไข่หนอนเชอรี่อ่ะหอยเชอรี่อ่ะ ไข่ไข่ มันเยลลี่ที่ยาวที่สุดในโลกครับทุกคนนี่ สวัสดีครับติเป็นคนที่ชอบกินเยลลี่มากติก็เลยซื้อเยลลี่มาทั้งหมดในเซเว่นเลยครับ ยาวมาก
สวัสดีค่ะโบชอบมัชเมลโล่โบก็เลยซื้อมัชเมลโล่มาค่ะทุกคน
ทุกคนดูเยลลี่นี่ดิมีแบบว่าเหมือนมีตัวของคาวของหวานแต่ว่าเป็นเยลลี่ครับ
นี่ค่ะเยลลี่เอ้ยไม่ใช่มัชเมลโล่หมีค่ะทุกคน
และนี่ทุกคนเยลลี่ที่โคตรยาวเลยทุกคนยาว ลี่ลูกป่องแปง
เอามามา
ไม่ใช่เยลลี่เราองุ่นผลไม้
อ๋อ
เยลลี่ปลาหมึกด้วย
ตัดขา
ใช่คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับแล้วจะ
ไม่ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเรากินกันก่อนงั้นเดี๋ยวเรามาเรียงแล้วเดี๋ยวมากินกันว่าแต่ละเยลลี่จะเป็นยังไงกันบ้างครับและนี่คือเยลลี่
และมัชเมลโล่ทั้งหมดที่มีค่ะ
ทั้งหมดที่มีครับ เยอะมากใครอยากกินอันไหนบ้างคอมจัน ปาร์ตี้เยลลี่ครับทุกคน อุ๊บ กระเด็นเข้าตาน้ำดื่มมีเนยนะนะ
สีฟ้า
หุยสีสวยมากเลยอ่ะ
เออ ว้าแย่ง
โอเคขอบคุณมันน่ารักกินดี
อ้าว
อุ้ยแต่อยากรู้รสชาติอันนี้อ่ะ
อ้าว
โอเครู้รสชาติแล้ว
อืมสกุชชี่มัชเมลโล่เป็นน้ำตาลเคลือบมัชเมลโล่ค่ะทุกคน
อุ้ยสีน่ากินเหมือนขนมขี้ผึ้งเลยอ่ะอืม
อืมข้างในเป็นมัชเมลโล่เคลือบน้ำตาลค่ะ
เยลลี่วุ้นแบบแท่งสีสวยน่ารักมาก
ไอศครีมมัชเมลโล่
นี
นี่่
อืม อร่อยอร่อยเลย
อืม
อืม ไม่กินของเธอเหรอ
ของเราต้องจุดไฟก่อนนี่เลย
ไอติมบ้านใครวะต้องเผาก่อนกิน
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ว้าวมันน่ากินมากเลยทุกคน
โอ้มันพองแล้วว่ะโอ้ น่ากินจังเลยเราอยากทำบ้างได้ไหม
ได้
ถ้าเราย่างเยลลี่จะเป็นยังไงบ้าง
นี่
มันไม่ดับ
ไม่น่ากินเลยอ่ะ
ชนจาน และทิ้งไปทุกคนกินไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันไหม้แล้วเวลาย่างเราต้องย่างเบา
เราจะเอาอันนี้มาย่างแทนอ๋อ
ๆวิธีการที่ถูกต้องคือมันต้องห่างไฟแบบนี้ทุกคน แล้วก็อย่าให้ค้างไว้ตรงใดตรงหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเริ่มได้คือพอเวลามันสะสมความร้อนถึงที่แล้วมันก็จะเริ่มพองขึ้นมานี่ได้แล้วครับอ่ะ
อืม
โอ้โหเห็นไหมไม่เกรียมเลย
อ้าว อันผิดเหรอ
เยลลี่รูปสัตว์ทุกคนมาดูกันว่าจะได้รูปอะไรบ้างจ้าอุ้ยหลายแบบเลยเป็นรูปคัพเค้กแล้วก็มีช้างอยู่ข้างบนอันก็เป็นคัพเค้กแล้วมีจีราฟอยู่ข้างบนน่ารักจังนี่คนน่ารักเลยอืมหนึบหนึบอืมเป็นรสแบบขนมหวานทุกคนกลิ่นหอมมาก
ใครชอบกินสตรอเบอรี่มั่งมัชเมลโล่สตรอเบอรี่มัชเมลโล่สตรอเบอรี่
เฮ้ย มีไส้ด้วยเหรอ
มีแยมสตรอเบอรี่ด้วย
อืมข้างในอ่ะทุกคนครับติของติเนี่ยก็มีแยมนี่ อืม ทุกคน อืม แยมรสบลูเบอร์รี่
มัชเมลโล่ rainbow สอดไส้กลิ่นผลไม้
มัชเมลโล่ดีอยากย่างก็เลยเอากินอะไรเล็กๆมาฝากจ้ะ
โอ้ มันใหญ่ไป
จุดเทียนเลย
เผาได้ทั้งอันเลยนะเนี่ย
ไม่ เผาหมดนี่เลยโอ้เราจะต้องเผาแค่ลนๆแค่นี้นะทุกคน <laughs> และเราก็จะมากินกับเยลลี่นี่ด้วยครับเป็นเยลลี่อะไรเขาชื่อเยลลี่อะไรนะ ว้าว เยลลี่ปลาหมึก
เย็นปลาหมึกอ๋อ อ๋อ
เยลลี่ปลาหมึก อุ้ย อุ้ยเหมือนหมึกสดเลย
สวยอ่ะ
<laughs> มันเป็นตัวปลาหมึกแล้วก็มีอะไรอยู่ในหัวน้องด้วยครับเดี๋ยวลองกัดกินกัน อืมข้างในเป็นแบบไส้แยมโคลา อืมอร่อย
อืม อันนี้น่าจะอร่อยกว่าทุกคน
อุ้ย อืมนึบเลย
อืม นี่มีแยมสตรอเบอรี่ข้างใน
คนเยลลี่จูบจุบสอดไส้สีรุ้งอุ้ยเขาบอกว่าจะเป็นรูปสัตว์ทะเลต่างๆแก
อุ้ยสวย
ว้าวสวยมากเลยทุกคนดูที่สวยขึ้นเลยทุกคน อืมเหมือนกินปลาในน้ำเลยครับอืม สวยมากทำไม่ได้เหรอเจ๊
อืม ทำไมจะทำไม่ได้นี่มัชเมลโล่หมี
เฮ้ย อุ้ยเป็นฟองมากเหมือนกินทูน่าอาหารแมวอ่ะ <laughs> เป็นไง
อื ม
เป็นไง
ป้ายังบอกไม่ถูก
<laughs> ภูมิใจนำเสนอเยลลี่ตีนไก่น่องไก่เป็นไงล่ะเหมือนของคาวละสิของจริงน่ากินมาก อื
รสชาติเหมือนไก่ไหมอ่ะ
ม ไม่เหมือนอะเป็นรสชาติแบบว่าสตรอเบอรี่
อ้าว
ไก่รสสตรอเบอรี่
เธอรอดูนี่นะ
อุ้ย
ใจ
ไม่ อันนี้มันไม่ได้ยืดอันนี้เขาเรียกว่ามันเหนียวติดกันทุกคนอุ้ยแต่ว่ามันเท่นะ
ว้า
นี่มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเหมือนกินอะไรก็ไม่รู้ปลาปลาอุ้ย
ว
ยืดจริงว่ะ
อืม อืมอร่อย
เหมือนกินไอเนี่ยไข่หนอนเชอรี่อะหอยเชอรี่อะ ไข่ไข่เชอรี่ที่มัน
ไม่อร่อยเลยอย่างนั้นอ่ะ
โมจิเลยครับดูว้าวมีดินเนอร์ครับว้าวไอศครีมผ่าไข่กับเส้นก็มีน่ากินมากมีไข่มีเส้นด้วยอ่ะอืม
มัชเมลโล่ช็อกโกแลตด้วย
อืม อ
อื
ื
ม
ม
หวานหอมช็อกโกแลตละลายในปากเลยทุกคน
อยากกินมั่ง
ไม่ได้
รูปไอศครีมอุ้ยมีหลากสีเลยกลิ่นเป็นแบบน้ำอัดลมสไปซ์เลยครับ ให้มันหนึบหนึบอร่อยอ่ะเยลลี่นี่เลยเป็นเยลลี่ไปใส่ลุงนะครับนี่เขาจะเป็นเส้นๆแบบสายรุ้งสตรอเบอรี่แบบนี้นะสวยมากสวยเลยอืมอืม อร่อยเข้ามากเลยครับ อืม
เอาอันนี้ไปเวฟก่อนทุกคน
อืม
เวฟแล้วจะได้แบบนี้ทุกคน
เดี๋ยวอะไรอ่ะซากคังคกรถทับอุ้ยแล้วทำยังไงต่อเหรอไว้นะมา
เราก็เด็ดจุกนะแล้วก็ห่อมันเลย
เด็ดจุก คนละจุกกันเหรอเพิ่งเหมือนซากคังคกจริงๆนะ
อุ้ยมันกรอบด้วยทุกคน
เร็วๆเดี๋ยวไปทันเร็วมันจะกรอบแล้วต้องห่อ
อันนี้ อันนี้
รีบห่ออ๋อห่อแบบนี้
ใช่อุ้ย
สรุปใครทำเป็นเนี่ยอะไรนะ
พอไปแล้ว
อันนะกินกี่โมงอะเหมือนมาฝรั่งอะ เฮ้ยมันกรอบเป็นพงเลย มันเว็บ
อืม อืม
เยลลี่ที่เปรี้ยวที่สุดของฉันนี่เลยสมายเจลลี่
อืมเมโลที่เปรี้ยวที่สุดก็คือเลมอน อืม มันมี
ของฉันเปรี้ยว
มันมีแป้งข้างในด้วยทุกคน
เดี๋ยวลองชิมของน้องนะครับทำไมมันเยิ้มขนาดนี้นะ <laughs> ลองโทษอันนี้ <laughs> อาจจะเปรี้ยวจริง อันนี้เปรี้ยวกว่าเยอะเลยดูหน้า <laughs> และเยลลี่ที่ยาวที่สุดในโลกครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราลองมาดึงกันนะครับว่าเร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 าวาง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้กับการกินเยลลี่ที่ติชอบ
และมัชเมลโล่
คลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับมากิน อืม เจ็บจัง